สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มบางเหลืองนะครับผม วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเสื่อมสภาพของทางรถไฟครับผม โดยคลิปนี้นะครับ จัดทำขึ้นเพื่ออธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับการเสื่อมสภาพของทางรถไฟนะครับผมในรายวิชาวิศวกรรมซ่อมบำรุงระบบรางนะครับผม โดยมีอาจารย์ศิริศักดิ์พันสุระเป็นผู้สอนครับ
หัวข้อการเสื่อมสภาพรางนะคะ มีทั้งหมด 7 หัวข้อ 1นะคะ จะเป็นประเภทของขบวนรถและน้ำหนักของขบวนรถที่ถ่ายลงสู่ล้อและรางค่ะ ที่2นะคะจะเป็นความเร็วของขบวนรถในช่วงทางโค้งและทางชัน และจะเป็นการอัดหินโรยทางค่ะ
ครับต่อมาจะเป็นหัวข้อที่3นะครับ สภาวะอากาศและสภาพแวดล้อม ในการใช้งานส่งผล ต่อการเสื่อมสภาพของทางและการสึกของราง เช่น ฝนตกน้ำขังโคลนทะลัก ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพของทางรถไฟเป็นหลัก เพราะเป็นตัวทำลายโครงสร้างทางรถไฟทั้งส่วนบนและส่วนล่าง
หัวข้อที่4นะครับจะเป็นคุณภาพของรางและการเลือกประเภทในการใช้งานให้ตรงตามลักษณะการใช้งานครับ เช่น การใช้งานในช่วงทางโค้งนะครับ ทางตรงแล้วครับ แล้วก็ในทางที่มีความชันสูงครับ อายุการใช้งานของรางนะครับ จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักรถที่ผ่านทางนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ความจุของขบวนรถที่ผ่านด้วยนะครับ ผมแล้วก็ จะทำให้เกิด ความล้าครับผม ซึ่งประเภทของ ลักษณะการเสื่อมสภาพจะ มีความคลาดเคลื่อนทางมิติเรขาคณิตผม แล้วก็การเพิ่มรอยแตกร้าวแล้วก็รางสึกครับผม ส่วนการสึกเกิดจาก แรงเสียดทานระหว่างล้อและรางครับผม โดยข้อบกพร่องจะ เกิดจากการกัดกร่อนทางเคมีของรางแล้วก็น้ำครับผม อายุการใช้งานของรางนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักสะสมที่ ความจุของขบวนรถผ่านทางมานะครับผม ซึ่งรางจะเกิดความล้าหรือว่าฟาทิกนะครับผม ประเภทของลักษณะการเสื่อมราง เช่นความคลาดเคลื่อนมิติทางเรขาคณิต การเพิ่มรอยแตกร้าวและรางสึกครับ การสึกหรอเกิดจากแรงเสียดทานระหว่างล้อและรางนะครับผม โดยที่ ข้อบกพร่องเกิดจาก การกัดกร่อนทางเคมี เมื่อเหล็กทำปฏิกิริยาออกซิไดซ์กับน้ำนะครับผมออกซิเจนหรือว่ากรด แล้วก็เกิดสนิมครับผม และการใช้งานในทางโค้งแคบครับผม
หัวข้อที่ 5 นะครับ สภาพของหมอนรองรางรถไฟที่ส่งผลกระทบต่อรางนะครับ 1. หมอนรางต้องเปลี่ยนปรับปรุงตามน้ำหนักและความเร็วของขบวนรถนะครับ 2. สภาพของหมอนรองรางและเครื่องยึดเหนี่ยวรางที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมทำให้รางมีอัตราเสื่อมสภาพตามมาครับ
หัวข้อที่ 6 นะครับ สภาพของหินโรยทางที่ส่งผลกระทบต่อสภาพวิ่งรางรถไฟนะครับ 1. ขนาดและสัดส่วน คละความแบน ความยาวของหินมีผลต่อการศึกษาการเกาะแน่นในชั้นทาง 2. สภาพความหนาของหินโรยทาง จะช่วยให้วัสดุอื่น ๆ ไม่เสื่อมสภาพเร็วตามไปด้วย ดังนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนหินโรยทาง หรือเติมหินโรยทางใหม่ และทำการยกระดับอัดหินนะครับ หัวข้อที่ 7 นะครับ การบำรุงรักษาทั้งรูปแบบ PM และ CM มีผลโดยตรงต่อการเสื่อมสภาพของทางรถไฟ เนื่องจากทางถาวรทุกรูปแบบ ต้องได้รับการตรวจประเมินตามระยะเวลาตามคู่มือซ่อมบำรุง เพื่อตรวจตราและแก้ไขเมื่อพบความผิดปกติ เพื่อรักษาสภาพเส้นทางให้มั่นอยู่เสมอนะครับ แต่ถ้าหากขาดการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นเหตุปัจจัยให้วัสดุอุปกรณ์ทุกตัวบนเส้นทางเสื่อมสภาพเสียหายทั้งระบบเร็วขึ้น และส่งผลต่อการใช้เส้นทางนั้นๆด้วยนะครับ